สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่องครูไม้สายทุ่ง ช่องอีสานอินดี้นะครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube และก็ Facebook เนี่ยนะครับมื้อนี้ ครับอากาศดีพี่น้อง ฝนก็สิตกมืดมานะครับพี่น้องมืดแล้วฟ้ามามืดมาแล้ว นี่นะครับมาเก็บ ผักบุ้งนะครับกำลังงาม กำลังอวบนะครับไป ตามออเดอร์นะครับตามออเดอร์ ครับพี่น้องสั่งมาก็ ส่งตามนะครับออเดอร์ที่สั่งนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับก็สิมีหลายช่วงนะครับออกมาเก็บ วันเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุด ทั้งช่วงเช้าช่วงกลางเว้น ช่วงแลงนะครับออกมาเก็บให้ พี่น้องที่ สั่งมานะครับ
ไปทางไกลไรผมว่ามาเก็บเด้อ
<laughs> นี่นะครับเปรียบเปรียบสิเบิดไปแล้วอัดแปลงหนึ่งนะครับนี่นี่ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆป่ะพี่น้องไปฮอดหน้าฝนบ่ละฮอดสงกรานต์บ่ละ หมู่หนึ่งกำลังเริ่มเกิดมานะครับกำลังเริ่มเกิดแล้ว สามสี่มือนะครับเดี๋ยวสิลงอีก เพิ่มเติมรายละเอียดกันห่างกันอาทิตย์ละ ช่วงกันไปนะครับ นี่มัน ทัดๆกันไป ออกมาแล้วพี่น้องลงเม็ดแล้วปะเนี่ย ว่าเสียงฟ้าห้อง นะครับช่วง เดือนกุมภา ครับนี่มีลมมรสุมนะครับลมหนาวกับลมอากาศเย็น เออลมหนาวกับอากาศ ร้อนนะครับก็มีความชื้นนะครับเกิดให้เกิดฝน ครับฝนตกนะครับ เกิดอากาศแปรปรวนได้นะครับบางหม่องบางพื้นที่ ก็มีลมแห้งนะครับบ้านเรือนเสียหายนะครับช่วงเดือนกุมภาช่วงเดือนมีนานะครับ อากาศร้อน นะครับแต่ว่าทางนี้ก็ดีไปนะครับ ตกแล้วรอบนึงนะครับตกไปแล้ววันที่ช่วงวันที่ สิบสี่ครับสิบสี่กุมภาที่ผ่านมา ครับได้น้ำได้อย่างเนี้ยหลายเติบนะครับให้อ้อย ให้ผัก นี่ก็ไม้เรานะครับพี่น้อง ตกลิ้นทุกมือนะครับตกลิ้นอยู่ทุกมือ แต่วันที่สิบสี่เป็นต้นมา จากจากโลก็ออกไปนะ
สาม
สามโล เอาเมื่อกี้ไปจากโลมาหัน
ไปลงแล้ว
สี่โลนะครับ ครับ ฟางจนได้ออกมาช่วงนั้นนะครับพี่น้องเนาะตามตามที่ น้องเพิ่นสั่งมานะครับนี่เปิดไปหลายแล้ว นะครับได้จะกิโลนานเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้รอบที่สองนะครับรอบที่สองแล้วนะครับรอบที่สองแล้วรอบแรกไปเบิดแล้วนะครับ ก็แปลงข้างๆข้างถึงนะครับในชุน ใน ปลาม้วนนะครับปลาม้วนก็ไปละแปลงหนึ่งนะครับไปละแปลงยาวๆออกไปเบิดแล้วนะครับ บางปลูกเพิ่มอีก แปลงกว่านะครับแปลงกว่า เดี๋ยวรอก่อน สักอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวลงอีก แล้วก็มีถึงขึ้นฉ่าย คะน้า ครับเตรียมกันไป หลายๆอย่างนะครับ ให้ บ่ได้ให้ขาดช่วงนะครับนี่ก็คือพริก ครับพริก ครับกำลังเริ่มเป็นหน่วยครับเริ่มเป็นหน่วยแล้วนะครับ นี่นี่มาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วบัดปอเปียวแป้งแล้วบัด นี่ก็สิได้แจ้นเข้าบ้าน <laughs> นะครับแจ้นเข้าบ้าน ครับกับฝนฝ่ามา ครับถูกต้องตามฤดูกาลกะ ครับเป็นช่วงๆไปก็ถือว่าดีนะครับกับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนานะครับ ครับ ผมซื้ออุปกรณ์มาเบิดแล้วนะครับหลายอย่างแล้ว ว่าสิมาลง เฮ็ดสปริงเกอร์นะครับขุดอ้อยครับปล่อยน้ำใส่อ้อย ซื้อมาแล้วพี่น้องซื้อมาหวดแล้วฝนตกพอดี ฝนตกก่อนนะครับยังไม่ได้ลงอยู่นะครับ ได้เดือนเดือนหนึ่ง ได้เดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับหลังจากที่ตัดอ้อยออก ครับฝนก็ตกมาใส่เดือนครบเดือนพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ดีไปนะครับกำลังเริ่ม ขึ้นมายาวเติบแล้ว นะครับพืชผักต่างๆก็ทยอยทยอยปลูกทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับส่งตลาดใกล้บ้าน นี่นะครับ เมื่อกี้อันที่ผม แปลงของขึ้นฉายนะครับขึ้นฉายนี่ ยาวหกสิบเซนพี่น้อง <laughs> หกสิบเซนนะครับว่าตลาดบ่ต้องการมาสั่นนะครับ สั่งทุกมือนะครับ สั่งทุกมือมือละเกือบสิบโลนะครับเกือบสิบโล ครับมันก็อวบนะครับอวบ กรอบนะครับกรอบ เก็บต้องระมัดระวังนะครับอ่ะมาแล้วพี่น้องเขาคุมก้อนมาเลย <laughs> ครับบ๊ายบายพี่น้องเนาะพบพ้อกัน ในคลิปต่อไป นะครับ มีมาทุกมือนะครับแต่ว่าบ่ได้อัดนะครับตอนเช้าครับมาทุกมือนะครับฝ้าวน้ำมือกับฝ้าวนะครับฝ้าวเก็บฝ้าวนั่นล่างนะครับตรงไปเฮ็ดงาน ประจำคือกันนะครับฝากไว้ฝากพี่น้องกดติดตาม ครับกดแชร์กด Subscribe นะครับหรือช่อง Facebook กับกด See First นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมกับครูไม้ นะครับมีกำลังแรงใจ ได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ หา วิธีนะครับหาแนวทางหาความรู้นะครับให้พี่น้องได้รับชมกัน ใน โอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องฝนตกกับโอกาสนี้กลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ